คนแล้วก็รวมถึงตัวผมเองด้วยครับก็มาแชร์กันอยู่ทุกๆวันเลยครับว่าเรามีข่าวสารต่างๆในโลกยุคใหม่เรียกว่าโลกดิจิตอลนั่นเองครับตอนนี้เราก้าวเข้าสู่โลกดิจิตอล เต็มตัวแล้วครับก็ ตอนนี้ก็ digital asset ก็คือ ส่วนของคริปโตเคอเรนซีซึ่งเป็นบล็อกเชนครับผมแล้วก็ เกี่ยวกับดิจิตอลเนี่ยปีนี้ถือว่าเป็นเทรนด์ที่มาแรงครับเราอยู่ในยุคที่เหมาะสมที่สุดเลยเนาะ ครับผมชื่ออุเทนตาคำนะครับก็ได้รับการเปิดโอกาสครับจากท่านนายพลคนขอนแก่นครับที่ได้ เปิดโอกาสให้ผมอีกครั้งหนึ่งในการเข้าร่วมธุรกิจกับ ULTRON MAVIE นี้ครับ หลังจากที่เราประสบความสำเร็จมาครั้งหนึ่งแล้วครับสร้างความร่ำรวยกันมากเลยทีเดียวจากการจำหน่ายตัวเจนี่ฟู้ดนั่นเองนะครับผมครับวันนี้ก็ มีข่าวดีกันอยู่ในทุกๆเช้าเลยครับเพราะว่า ข่าวสารต่างๆเข้ามา ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาแล้วผมก็เข้าไปเจาะลึกในรายละเอียดต่างๆผมก็เห็นช่องทางและโอกาสในการทำธุรกิจและก็ทำเงินในช่วงนี้ครับก็คือช่วงยุคดิจิตอลนั่นเองนะครับดิจิตอลนี้ก็คือตัว digital asset ครับผมก็คือในส่วนของกลุ่มเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับผมครับวันนี้ผมก็ได้มาทำธุรกิจเต็มตัวแล้วครับกับ ULTRON ครับ แล้วก็ MAVIE ครับผมก็เข้ามาถือเหรียญ ULTRON นะครับวันนี้ผมก็มารายงานข่าวสารตอนเช้ามีข่าวดีอยู่ทุกๆวันเลยครับวันนี้1 ULTRON ของเรานะราคาครับก็มีการย่อให้เราได้ซื้อครับแต่การเติบโตเราก็ยังสูงอยู่อย่างต่อเนื่องครับ วันนี้1 ULTRON อยู่ที่ 0.0826 ครับดอลลาร์ต่อ1 ULTRON เป็นเงินไทยอยู่ที่2บาท86สตางค์ครับก็มีการย่อให้เราซื้ออย่างต่อเนื่องครับยังเก็บได้อยู่นะครับยังเก็บราคาต้นน้ำได้อยู่ครับก็ยังเป็นโอกาสทองนะครับผม ครับส่วนออง Account ทั่วโลกครับก็มีการ ขึ้นอย่างต่อเนื่องครับวันนี้ Account ทั่วโลกครับที่ถือครองเหรียญนะครับ ครับผ่านสมาชิก ของ ULTRON และก็ MAVIE นะครับอยู่ที่ 88,121 Account ทั่วโลกครับก็มีการซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องถ้าดูจากแถบด้านบนก็จะเห็นอินเดียครับช่วงนี้ก็จะมียอดเข้ามาเยอะครับรวมถึงไทยแลนด์ด้วยครับก็เยอะครับ เวียดนามอย่างประเทศข้างบ้านครับเกาหลีครับญี่ปุ่นครับเยอะมากเลยทีเดียวครับผมส่วนคน transaction เนี่ยครับจะอยู่ที่ 4,958,584 transaction ครับบางช่วงก็จะดูแทบไม่ทันเลยทีเดียวเพราะว่ามันหมุนเร็วมากเลยครับ transaction จะทะลุไปถึง5ล้าน transaction แล้วครับ ในระยะเวลาแค่8เดือนเองนะครับผม ส่วนวันนี้ปริมาณการซื้อขายจาก Exchange ด้านนอกครับก็มีหลาย Exchange นะครับมูลค่าซื้อขายทั้งหมดครับ32ล้านบาทไทยนะครับผมอยู่อันดับที่ 2,840 จากกระดาน Coin Market Cap นะครับของโลกครับตอนนี้ Coin Market Cap ตัวเลขเหรียญเนี่ยขึ้นสูงเลยทีเดียวจะอยู่ที่ 22,900 กว่า เหรียญแล้วครับของเราก็ใช้เวลา8เดือนขยับขึ้นมาอยู่ที่ 2,840 ถือว่าเร็วเลยทีเดียวนะครับ ส่วนอันดับนี้ก็จะนับกันที่ volume ครับ ถ้า volume ของเราสูงอันดับมันก็จะขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ จากหลัก 22,900 ก็ขยับขึ้นมา 20,000 ครับ 19,000 18,000 ไล่ลงมาขึ้นขยับขึ้นไปอย่างต่อเนื่อง ขึ้นอยู่กับ volume ในการซื้อขาย 24 ชั่วโมงจาก Exchange ด้านนอกครับ ถ้า volume สูงเนี่ยตัวเลขของอันดับจะขยับขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ ถ้าตัวเลขอันดับต้นๆเนี่ยครับปริมาณการซื้อขายก็จะสูงครับทำให้ราคาเหรียญของเราก็จะสูงตามไปด้วยเนาะช่วงนั้นเหรียญของเราขยับขึ้นสูงถึง 3 บาทกว่า ตัวเลขการซื้อขายปริมาณ Exchange จะอยู่ที่ 64 ล้านเลยทีเดียว อันนี้คือตัวอย่างจะเห็นการซื้อขายเข้ามาจากข้างนอกคือ volume นั่นเองนะครับผมเป็นตัวชี้วัดของอันดับนะครับ วันนี้ครับก็ถือว่าเราโชคดีครับที่เราได้ถือเหรียญ ULTRON ได้มากเลยทีเดียวครับ จากที่เราซื้อแพ็กเกจเข้ามา staking อยู่ที่ 100 ดอลลาร์ครับ วันนี้เราจะได้ ULTRON อยู่ที่ 1,211 ULTRON ครับ ก็ถือว่าได้มากเลยทีเดียว วันนี้ผมก็เก็บอีกครับเพราะว่ามันได้เยอะนะครับ แล้วก็ส่วนของแพ็กเกจใหญ่ 300,000 ดอลลาร์ก็จะได้อยู่ที่ 4,361,818 ULTRON ครับ ก็ถือว่าสำหรับคนที่มีเงินเย็นๆครับ ก็เอาเงินเข้ามาฝากและซื้อเหรียญเก็บไว้เนาะ โอเคครับ ส่วนวันนี้ก็กระดาน Exchange ก็มีการซื้อขายอย่างต่อเนื่องครับ ตอนนี้มีอยู่หลาย Exchange ครับ ตอนนี้ก็มีการซื้อขายผ่าน Exchange xt.com ครับ ซึ่งเป็น CEX ครับ ก็คือ Centralized Exchange นะครับ ก็มี Super EX ครับ xt.com ครับผม ส่วนกระดานของ Decentralized นะครับ Exchange ก็มี DEX2 ครับ PancakeSwap ครับ ก็มีการซื้อขายอย่างต่อเนื่องแล้วปีนี้ครับ เราจะเข้าทำการซื้อขายเพิ่มมาอีกครับ ปีนี้ประมาณ 15 Exchange นะครับ ใหญ่ๆ ฉะนั้นตัวเลขของเราจะสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องถ้ามีการเข้า Exchange แต่ละ Exchange นะครับ ตอนนี้ list ของเราครับก็อยู่ในส่วนของ Coinbase คืออันดับ 2 ของโลกครับ ก็มีการ list อยู่แล้วครับ เตรียมจะขึ้นซื้อขายใน Exchange หลักของโลกครับ แล้วส่วนของ Binance ก็มีการ list อยู่แล้วครับ มีการ list ซื้อขาย มีการ list ครับเตรียมจะขึ้นนะครับ ก็ตอนนี้ก็คือรอ volume แล้วจำนวนสมาชิกเท่านั้นเอง ถ้า Exchange ใหญ่ๆ ขยับครับ ตัวเลขราคาเหรียญเราก็จะขยับตามด้วยครับ นอกจากการ staking แล้วตัว Exchange ก็จะเป็นตัวแปรของราคาเหรียญเหมือนกัน แล้วก็ส่วนของระบบนิเวศคือ Ecosystem ก็คือเป็นอีกตัวแปรหนึ่งครับ ส่วนใหญ่มันจะประกอบกันด้วยตัวแปรต่างๆ ครับ ประมาณ 3 ตัวแปรทำให้ราคาของเหรียญจะขยับ แต่ตอนนี้เราถือว่าเราอยู่ในช่วงต้นน้ำครับ เปิดตัวมาแค่ 8 เดือนนะครับ 8 เดือนเอง เข้าเมืองไทยนี่ก็เดือนที่ 4 เราถือว่าอยู่ในช่วงต้นๆเลยทีเดียว แต่ตัวเลขอันดับของเราขยับมา 2,840 เราถือว่าขึ้นมาได้สูงเลยทีเดียวนะครับ อันนี้คือสิ่งที่น่าจับตามอง แล้วก็เป็นตัวหนึ่งเป็นตัวเดียวที่ผมเลือกตอนนี้เลยครับ ครับ ส่วน DEX Score Decentralized ของ DEX2 สกอร์ของเราขึ้นสูงถึง 99%ครับ ผมก็เช็คอยู่ทุกวันเลยครับ เพื่อเป็นการเช็คเครดิตของเรานะฮะ เรื่องการซื้อขายเหรียญที่รวดเร็วครับ แล้วก็ส่วนของสมาชิกที่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ส่วนของค่าธรรมเนียมที่ต่ำนั่นเองนะครับทำให้เราได้คะแนนสกอร์ถึง 99%เลยทีเดียวนะครับ ครับผม ครับวันนี้ก็ มีข่าวจากส่วนของ Ultron Foundation ครับตัวนี้เรากำลังจะมีการเปิดตัวครับข่าวเมื่อ 5 ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เองนะครับ The future is coming ครับกำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้ครับกำลังพัฒนากันอยู่นะโดยวิศวกรตอนนี้ก็เกือบ 200 คนเข้าไปแล้วครับ ตัวนี้ครับก็จะ กำลังจะเปิดตัวส่วนของFuture is coming ก็คือเรื่องของนะครับ ครับเปิดตัวโครงการมีการเพิ่มในส่วนของปรับขนาดก็คือ ครับเพิ่มความปลอดภัยครับและการธุรกรรมที่เร็วกว่าเดิมจากตอนนี้อีกครับ นะครับก็คือ เป็นการสร้างบนเครือข่ายทั่วโลกที่ทรงพลังก็คือ ULTRON นั่นเองก็คือแพลตฟอร์มสัญญาอัจฉริยะที่เติบโตอย่างรวดเร็วสำหรับ D Application นั่นเองที่เรากำลังสร้างตอนนี้อยู่ที่ 100 DApp ครับกำลังมีการพัฒนา DApp อย่างต่อเนื่องให้เสร็จปีนี้อยู่ที่ 100 DApp นะครับตอนนี้กำลังจะ พัฒนาขึ้นอีกครับจากความเร็วในการซื้อขายเหรียญครับแล้วก็ความปลอดภัยของระบบครับอัปเดตจากความเร็วปัจจุบันนี้เพิ่มมากอีกนะครับอันนี้คือประกาศจากทางส่วนของ Ultron Foundation ครับเพิ่มเข้ามาครับ ครับเมื่อคืนนะครับก็หลายท่านโทรมาหา ครับเอ๊ะแอปหน้าตาเปลี่ยนไป ต้องกด เข้าไปดูโอ้ยดูสวยงามเลยทีเดียวแล้วก็มีฟังก์ชันเพิ่มมาอีกครับฟังก์ชันเพิ่มนะครับก็เมื่อคืนครับมีการอัปเดตส่วนของ Back Office Updates ครับ แจ้งผ่าน Telegram ครับ สามารถกด Subscribe ได้จาก Telegram นะครับของบริษัทครับก็มีการอัปเดตหน้าตาเพิ่มเข้ามาครับ หลายๆส่วนเลยวันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูหน้าตาจากในห้อง training กันนะครับผมก็ถือว่าเป็นหน้าตาที่สวยงามแล้วมีผลประโยชน์ที่ได้รับเข้ามาเพิ่มด้วยครับก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันเนาะ กันนี่คือหน้าตาที่อัปเดตใหม่จากเมื่อคืนนะครับผม ครับตอนนี้ก็ในส่วนของ ถ้าติดตามผ่านช่อง YouTube ครับ MAVIE Global ครับตอนนี้คนก็ติดตามก็มากขึ้นอย่างต่อเนื่องเนาะก็ ผมเห็นตัวพาดหัวแล้วผมชอบมากเลยครับคือ This is how we change the future แล้วก็มีรูปจรวดข้างบนนี่ก็คือการพัฒนาเพิ่มมากอีกครับก็คือความเร็วในการที่จะซื้อขายเหรียญเพื่อจะรองรับระบบเรื่องของ D application ครับแล้วตอนนี้เรากำลังพัฒนาระบบใหม่มากกว่าเดิมอีกครับด้วยDevela แล้วก็ทีมพัฒนา ด้วย Ecosystem หลายตัวซึ่งผมก็ติดตามอยู่ทุกวันซึ่งมีการอัปเดตอย่างต่อเนื่องครับตอนนี้ก็มีการพัฒนาในส่วนของ ERA ครับผมก็เลยเป็นศัพท์ใหม่ครับก็คือ ERA เนี่ยผมก็เลยเข้าไปดูมัน ERA มันคืออะไร The New ERA เนี่ยครับเป็น ERA นี่คือ เป็นยุคดิจิทัลอิเล็กทรอนิกส์ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดกับเทคโนโลยีความเร็วในการสื่อสารส่งผ่านข้อมูล ความรู้ต่างๆที่อยู่ในสังคมทั้งภาพและวิดีโอครับแต่เราจะทำผ่านระบบULTRON นี่นั่นเองครับ ULTRON นะเราไปดูกันนะที่โครงการพัฒนาจากในส่วนของ YouTube ของบริษัท ครับ The New Era นั่นเองนะครับ ครับ ภาพไม่มีเสียงนะครับเป็นวิดีโอครับแต่พอผมฟังได้ทุกท่านสามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้จากใน YouTube ของบริษัทนะครับ ครับ mavi.global นะครับ ครับก็คือเรากำลังก้าวเข้าสู่โลกยุคใหม่นะครับ The New Era ครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือผมให้ดูหน้าตาของแพลตฟอร์มของ ULTRON ครับ มีการพัฒนาครับ The New Era ครับ เพิ่มเข้ามาด้วยครับ ก็คือการสื่อสาร ที่รวดเร็วนั่นเอง ผ่านกำลังก้าวเข้าสู่ยุคของดิจิตอลครับ 100% เลยนะตอนนี้นะครับผมก็คือ The New Era ครับ เป็นข่าวสารที่แจ้งให้ทราบณตอนนี้เนาะ โอเคครับ อันนี้ก็อีกส่วนหนึ่งครับ วันที่ 25 เนี่ยครับ ก็มี วัน 25 ครับ ULTRON ทั่วประเทศครับ ก็มารวมตัวกันอยู่ที่ภูตะลึงคาเฟ่ครับ ก็ มีงานเลี้ยงฉลองตำแหน่งครับ แล้วก็ทางโดเมนครับ มาจากทางดูไบด้วยครับ ก็จะเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ ที่ต้องการจะ ครับ รับประสบการณ์ใหม่ๆครับ มาดูบรรยากาศครับภาพต่างๆ ผู้นำมารับรางวัล แล้วก็ เจอ โดเมนครับจากทางดูไบก็เชิญที่ภูตะลึงคาเฟ่วันที่ 25 ครับ งานจะเริ่มบ่าย 3แต่ทีมงานหลักๆก็น่าจะเข้าไปตอนที่นั่นประมาณช่วงเที่ยงๆหรือบ่ายโมงนะครับผมเราก็ไปเจอกันที่งาน ที่ภูตะลึงคาเฟ่ครับของพี่พลคนขอนแก่นเนาะที่นครนายกนะครับ โอเคครับวันนี้ก็เราก็มาดู อัปเดตข่าวสารครับเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีครับซึ่งเป็นขาขึ้นตอนนี้เข้ามาสู่เดือนที่ 2 แล้วครับ เมื่อวาน บิตคอยน์เขาทำ high ถึง 970,000 บาทเลยทีเดียวครับช่วง high ครับ Ethereum ก็วิ่งถึง 62,000 ก็เป็นช่วงขาขึ้นรอบใหม่ของคริปโตเคอเรนซีครับ ครับอันนี้ก็จะเห็นว่าตอนนี้บิตคอยน์เนี่ยครับกลุ่มคริปโตเคอเรนซีซึ่งเป็นขาขึ้นรอบใหม่เนี่ยเกิดมาได้ 2 เดือนแล้วครับเพิ่ง 2 เดือนเองนะครับจากวันที่11 มกราคมนะครับ ก็ทำจุดเล็กๆครับเป็นรูปวงกลมแล้วก็บิตคอยน์ก็วิ่งขึ้นไปครับทะลุแนวต้าน EMA 200 ขึ้นไปแล้วครับ สังเกตว่าจุดบนสุดข้างบนเนี่ยครับ บิตคอยจะอยู่ที่2ล้าน2นะครับตอนนี้ก็ขึ้นไปอยู่ที่เกือบเหรียญละ1ล้านแล้วตอนนี้ก็คือ 970,000 นั่นเองครับถ้าขึ้นไปข้างบนก็อยู่ประมาณ2ล้าน2ครับแล้วก็จะเห็นว่าบิตคอยมีการขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับก็เข้าทางของเราเลยเพราะเราก็คือULTRONก็คือ blockchain layer 1ครับเราก็มีการย่อแล้วขยับย่อแล้วขยับอย่างต่อเนื่องเหมือนกันเนาะ ครับทิศทางของทองคำวันนี้ก็ค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวเมื่อวานก็มีการย่อเข้ามาเพราะการทำกำไร ครับติดแนวต้านใหญ่3หัวทำให้มีการทำกำไรระยะสั้นแต่เทรนหลักๆทองคำยังเป็นขาขึ้นอยู่รอบนี้หลายสำนักออกประมาณการว่าทองคำบาทละ 65,000 ผมก็ลองดูว่ามันจะ 65,000 ยังไงเนาะแต่ว่าแน่ๆตอนนี้ก็ 30,000 กว่าเข้าไปแล้วก็ถือว่าสูงเลยทีเดียวจะเห็นว่าตอนนี้เงินดอลลาร์มีปัญหาอย่างหนักเลยครับเพราะว่าอัตราเงินเฟ้อของดอลลาร์ค่อนข้างจะสูงสูงสุดถึง 40% ครับมากที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกันในรอบหลายสิบปีเลยทีเดียวครับก็เลยเกิดเหมือนยุค 2008 ที่เกิดบิตคอยน์ขึ้นมาเป็น ช่วงนั้นก็คือแฮมเบอร์เกอร์แต่ช่วงปีนี้ก็คือเกิดสภาพเดียวกันก็คือเกิดวิกฤตธนาคารตอนนี้ธนาคารมีปัญหาครับเกิดอาการ bank run นั่นเองหลายๆธนาคารในอเมริกาครับมีการ ล่มสลายไปครับทั้งหมด3ธนาคารตอนนี้186แห่งของทั่วโลกของธนาคารอเมริกาเนี่ยเสี่ยงที่จะล้มละลายเพิ่มนั่นเองตอนนี้เฟดก็เลยเข้ามาอุ้มครับไม่ให้ธนาคารตอนเหล่านี้ล้มนะแต่ว่าจะอุ้มได้ขนาดไหนนั้นเราก็ค่อยติดตามกันสิ่งที่เราได้ประโยชน์มากเลยครับจาก สิ่งที่เราได้ประโยชน์มากจากการเรียนรู้ข้อมูลข่าวสารเหล่านี้ก็คือ1ครับก็คือเราก็เก็บสินทรัพย์ซึ่งเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยรวมถึงคริปโตเคอเรนซีก็คือ ตัวคริปโตเคอเรนซีที่เป็นบล็อกเชน layer 1เท่านั้นนะครับเพราะว่าคริปโตเคอเรนซีตอนนี้เหรียญที่สร้างขึ้นมาไม่ใช่บล็อกเชนคือเหรียญนอกตลาดคือเหรียญสีดำเนี่ยเข้ามาเอาเงินเราเอาเงินพี่น้องของเรามากมายเลยทีเดียวอันนี้ต้องเรารีบบอกกล่าวพี่น้องของเราว่าอย่าไปยุ่งนะครับ กับเหรียญพวกนั้นเพราะว่าเหรียญไม่มีใน Coin Market Cap และไม่ใช่บล็อกเชนอย่าเข้าไปยุ่งนะครับเพราะว่าเขาทำเหรียญขึ้นมาเพื่อเอาเงินเราโดยเฉพาะเลยครับอันนี้เป็นข้อมูลให้ทุกท่านในที่นี้รับทราบโดยทั่วกันเนาะ การที่จะถือครองสินทรัพย์คริปโตเคอเรนซีได้ต้องอยู่ใน Coin Market Cap แล้วต้องมีบล็อกเชนครับวันนี้ครับ แล้วก็อันที่ 3 คือต้องมี Ecosystem ด้วยครับอยู่ใน Coin Market Cap มีบล็อกเชนแล้วต้องมี Ecosystem ด้วยนะครับบางเหรียญครับมีบล็อกเชนแต่ไม่มี Ecosystem ราคาเหรียญบางตัวไม่ขยับมาหลายปีแล้วอย่างเช่นตัวทอนนั่นเอง2บาทกว่าตอนนี้เราก็แซงไปละ3บาทนั่นเองก็บางเหรียญเราอาจจะถือเข้าถือก็ต้องดูนิดนึงแต่วันนี้คุณสมบัติที่เหมาะสมที่สุดก็คือULTRONครับเรามีทั้ง Coin Market Cap มีทั้งอยู่ใน Blockchain DeFi Dharma ครับเรามีทั้ง Ecosystem DApp ที่ผมกำลังจะบอกต่อไปนี้ว่ามันเป็นสิ่งที่ ที่มันเป็นองค์ประกอบที่ครบตอนนี้ที่น่าถือที่สุดแล้วก็น่าถือเอาไว้มากที่สุดนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือข้อที่2จากภาวะวิกฤตของธนาคารนะครับก็คือเก็บเงินสดให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอนาคตต่อไปจะเป็นยังไงแต่ถ้าเราป้องกันตัวเองไว้จะดีที่สุดเนาะโอเคครับจะเห็นว่าตอนนี้ครับ Market Cap ของ Bitcoin พุ่งถึง 60% เลยทีเดียวหลังจากภาวะของเงินของอเมริกันที่มีปัญหาเรื่องของธนาคารครับทำให้ Bitcoin Market Cap สูง ตัวนี้สัญญาณตัวนี้จะบ่งชี้ถึงอะไรครับจะบ่งชี้ถึงว่าคนเนี่ยครับจะเอาไปลงทุนอะไรดีนะเอาเงินฝากแบงก์กินดอกเบี้ยก็ไม่ได้แล้วครับเพราะว่ามันไม่ได้แล้วเพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้ธนาคารก็ล่มกว่าจะเอาเงินออกมาได้ก็เพิ่งออกได้เมื่อวันจันทร์นี้เองจากธนาคารที่ล่มไปแล้ว886ธนาคารเตรียมจะล่มครับตอนนี้เกิด bank run คนไม่ได้เอาเงินไปทำอะไรตอนนี้เพราะว่าเขามีรายได้ดักจากการลงทุนเขาต้องเอายอกเงินมาใส่ที่ Bitcoin ทำให้ Market Cap หรือ Volume ในการซื้อเข้ามาสูงถึง 60% เลยทีเดียวนะสูงถึง 60% เลยทีเดียวถือว่ามากเลยทีเดียวนะครับ ครับวันนี้ผมมีเคสตัวอย่างของการถือเหรียญULTRONเหมือนเคสของอเล็กซิสครับอเล็กซิสครับเป็นเคสตัวอย่างที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับตอนนั้นครับอเล็กซิส เมื่อ10 ปีที่แล้วเขาได้ตัดสินใจครับ เขาได้ฟังข้อมูลข่าวสารต่างๆมาครับหลายคนก็เห็นด้วยหลายคนก็ไม่เห็นด้วยแต่อเล็กซิสเขาเห็นด้วยเขาเลยตัดสินใจซื้อ Ethereum 50,000 Ethereum ในราคา Ethereum ละ10 บาทครับไว้ตอนเมื่อ10 ปีที่แล้วครับ ครับตอนนี้ราคา Ethereum อยู่ที่ 62,000 ตีไว้ตัวเลขกลมๆคือ 60,000 เท่ากับอเล็กซิสถือไว้ 50,000 Ethereum ตอนนั้นครับแล้วเอามาขายในราคา 60,000 บาทไทยตอนนี้ต่อ1 Ethereum เขาตัวอเล็กซิสจะมีทรัพย์สินถึง 3,000 ล้านเลยทีเดียวครับ ถ้าย้อนกลับไปULTRONครับตอนนี้ถ้าผมถือULTRONอยู่ที่ 50,000 Ethereum ครับแต่ตอนนี้ผมก็ถือไว้มากกว่านั้นเยอะเลยทีเดียวแล้วผมรอเวลาครับ Ethereum ใช้เวลาถึง12 ปีครับถึงจะราคา 60,000 ช่วง high ของ Ethereum ถึง 180,000 เลยทีเดียวถ้าอเล็กซิสขายในราคา 180,000 ก็มีทรัพย์สินระดับหมื่นล้านเลยทีเดียวแต่ถ้าขายในราคา 60,000 จะมีทรัพย์สินประมาณ 3,000 นะแต่ถ้าผมถือULTRONเอาไว้เหมือนกับอเล็กซิสแต่ระยะเวลาสั้นกว่าเพราะเราทำการ halving ทุก1 ปีถ้าราคาเท่ากับ Ethereum ผมก็จะมีทรัพย์สินเหมือนกับอเล็กซิสเหมือนกันอันนี้คือสิ่งที่ผมตัดสินใจเอาเงินเย็นๆเข้ามาถือเหรียญULTRONเอาไว้ให้มากที่สุดครับเพราะว่าผมเห็นโอกาสครับ ครับเราก็ถือว่าโชคดีครับเพราะว่าเราอยู่ในช่วงเทรนด์ของขาขึ้นเรียกว่า Crypto Market Go เราจะเห็นว่าช่วงสูงสุดของ Bitcoin เนี่ยครับราคาสูงสุดถึง 69,000 ดอลลาร์ต่อสหรัฐปี 2021 ที่ผ่านมานั่นเองครับจะเห็นว่า period ต่างๆเมื่อปี 2021 ก็ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องจาก Bitcoin 15 ปีที่แล้วเหรียญละบาท 2 บาทเหมือนกับULTRONครับปี 2011 ก็ขึ้นมาอยู่ที่ 28 ดอลลาร์ก็ตีไป100 2014 ก็ 30,000 2017 ก็ ขึ้นไปถึง 600,000 2021 ช่วง high ก็ถึง2ล้าน2แล้วก็ปีต่อไปคือ 2024 ถึง 2025 Bitcoin จะทะลุถึง 250,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือ 8 ล้านบาทครับ ULTRON ของเราเป็นบล็อกเชน Layer 1 เหมือนกับ Bitcoin เหมือนกับ Ethereum เหมือนกับ Binance เหมือนกับ Solana ครับ ฉะนั้นราคาของเราจะเท่าไหร่ล่ะครับ อันนี้แน่นอนถ้าใครถือเหรียญต้นน้ำเนี่ยจะเป็นโอกาสสุดๆไปเลย เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ จะเห็นก่อนนะว่าตอนนี้ราคาปัจจุบันเนี่ยของ Ethereum ตอนนี้ก็ตกอยู่ที่ 70,000 กว่าแล้ว ของ Bitcoin ก็เกือบล้านหนึ่งแล้ว ของ Binance ก็หมื่นกว่า Solana ก็ขึ้นอย่างต่อเนื่อง เหรียญเหล่านี้สังเกตให้ดีเป็นเหรียญบล็อกเชนที่มีเป็น Layer 1 เท่านั้นนะครับ อันนี้คือ Layer 1 เท่านั้นนะ ถ้าไม่ใช่ Layer 1 ครับ ไม่ใช่บล็อกเชนครับ ไม่ถือนะ เพราะว่าผมไม่แนะนำผมให้แนะนำถือเฉพาะเหรียญที่มีบล็อกเชนเท่านั้น ผมก็เลยเรียกเหรียญเหล่านี้ว่า Digital Asset ก็คือเหรียญที่มีมูลค่าครับผม โอเคครับ โดยโครงสร้างพื้นฐานของเราที่แข็งแกร่งครับ เพราะว่า จาก 178 บล็อกเชนณตอนนี้ครับ 22,800 22,900 คือเหรียญที่เป็นยี่ห้อเข้ามาจดทะเบียนเอาไว้ แต่ที่เราสามารถซื้อถือครองได้ คือเหรียญที่มีบล็อกเชนเท่านั้น ตอนนี้มีอยู่ที่ 178 บล็อกเชน เหรียญ ULTRON อยู่ในบล็อกเชนนั้นด้วยครับ แต่ที่ ULTRON มีพิเศษที่สุดหนึ่งเดียวในโลกนี้ก็คือเรามีเรื่องของ Native App ถือเรียกอีกอย่างก็คือ D Application บางท่านในที่นี้เป็นคนใหม่ยังไม่ทราบว่า D App คืออะไร แอปพลิเคชันที่เราใช้อยู่ Lazada พวก Shopee พวกซื้อของพวกรถต่างๆ อันนั้นคือเรียกว่าแอปพลิเคชัน ซึ่งมีคนเป็นเจ้าของ แต่อนาคตที่กำลังจะมาถึงนี้ เราจะเรียกว่า D Application เป็นแอปพลิเคชันในระดับบล็อกเชนซึ่งไม่ต้องมีใครเป็นเจ้าของ วันนี้ผมจะซื้อของจะสั่งของ ผมก็ไม่ต้องรอให้แอดมินมาตอบหรือว่ามาดูแลเรื่องธุรกรรมของผม เมื่อธุรกรรมต่างๆครับเข้าครบตามเงื่อนไขระบบบล็อกเชนจะทำงานโดยอัตโนมัติครับ คือจะเป็นเรื่องของ D application ตอนนี้ULTRON เราเป็นบล็อกเชน Layer 1 Layer เดียวเท่านั้นในโลกนี้ที่มีเรื่องของ D application หลายคนสงสัยว่า D application มันจะเป็นยังไงครับเหรียญของULTRON อนาคตอันใกล้นี้จะกลายเป็นเหรียญที่ใช้งานได้จริง อันเดียวในโลกนี้เท่านั้น ซึ่งเกิดจากดูไบซึ่งดูไบตอนนี้กำลังเป็นมหาอำนาจของโลกครับในส่วนของคริปโตเคอเรนซีตอนนี้ดูไบได้แก้กฎหมายทั้งหมดแล้วครับ แล้วก็รองรับการเติบโตของเหรียญ ครับของเหรียญแล้วก็ส่วนสำหรับบล็อกเชนตอนนี้ Exchange ตอนนี้ขนาดใหญ่อย่างเช่น Binance แล้วก็ Coinbase ย้ายเข้าไปอยู่ที่ดูไบเรียบร้อยแล้ว และหลายๆ Exchange ใหญ่ๆในโลกนี้กำลังทยอยเข้าไปอย่างต่อเนื่องรวมถึง Bitkub ในอนาคตนี้ด้วยครับฉะนั้นเหรียญที่สร้างมาจากทางดูไบครับ ตอนนี้ที่ผมเห็นที่มีบล็อกเชนอันเดียวก็คือส่วนของULTRON นั่นเองครับ เป็นเหรียญผู้สร้างนะครับ โดยเจ้าว่าจ้างจากสุขรัตน์ครับมาเป็นผู้บริหารหรือ CEO นั่นเอง ตอนนี้วิศวกรกำลังเร่งการทำงานอย่างหนักโดยการสร้าง DApp คือเกิดการใช้งานได้จริงในอนาคตอันใกล้นี้ครับ ULTRON ครับได้วาง roadmap ครับ roadmap ก็คือ การวางเครือข่ายการให้ผู้คนถือเหรียญมากที่สุดผ่าน MAVIE Network จะเห็นว่าตอนนี้ครับผู้คนทั่วโลกกำลังได้ถือเหรียญULTRONกันอย่างมากมายเลยทีเดียว สังเกตจากตัวในตัวเลขของMavi Network ครับตอนนี้ก็จะมีหลายๆประเทศด้านบนสุดครับมีการสมัคร Register เข้ามาครับเพื่อถือครองเหรียญนะครับก็หลายประเทศครับดูตามธงจากด้านบนเนาะครับตอนนี้ก็เข้ามาอย่างต่อเนื่องครับ12 นาทีที่ผ่านมา 38 นาทีแล้วก็สังเกตจากธงชาติครับนะนี่คือญี่ปุ่นครับญี่ปุ่น ก็มีหลายอันครับมีหลายๆประเทศเข้ามาก็สังเกตจากธงชาตินะก็เข้ามาอย่างต่อเนื่องถ้าเราสมัครเข้าไปเดี๋ยวธงไทยเราก็จะขึ้นแล้วก็ชื่อขึ้นชื่อของเราด้วยก็ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับโอเคนะครับอันนี้คือการกระจายเหรียญครับเราไม่ได้กระจายผ่าน Exchange ขนาดใหญ่แต่เรากระจายด้วยโครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแรงที่สุดในโลกก็คือผู้คนได้ถือเหรียญให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้นั่นคือ roadmap ที่เป็นการกระจายของเหรียญครับวันนี้ผมก็ถือเหรียญมากมากทีเดียวหลายท่านก็ถือเหรียญพันกว่าเหรียญบางคนก็ 3,000 บางคน 5,000 บางคน 10,000 ตอนนี้เรากำลังทำแบบนี้กันอยู่ทั่วโลกเลยทีเดียวเพราะว่าเราวางโครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่ง เพื่อรองรับระบบ DApplication นั่นเองครับอนาคตนี้ครับถ้าได้ User อยู่ที่ 5 ล้าน User ครับ DApp จะเกิดการใช้งานได้จริงครับตอนนี้เราทำเสร็จแล้วอยู่ที่ 20 DApp ก็คือ ULTRON Swap ULTRON Stake ULTRON NFT Gaming Metaverse แล้วก็ ULTRON Finance ตอนนี้เสร็จแล้ว ปีนี้เราจะปล่อยอยู่ที่ 100 DApp ครับเพื่อเกิดการใช้งานได้จริงอนาคตครับผมอยากทานกาแฟสักแก้วหนึ่งผมมีเหรียญULTRONอยู่ในกระเป๋า DApp ตรงนี้ก็คือเครื่องรับของผมผมก็ใช้ULTRONของผมจ่ายค่ากาแฟนะครับอย่างเช่นภูตะลึงคาเฟ่อาจจะเริ่มต้นก่อนครับเพราะว่าท่านนายพลได้นำเหรียญULTRONมาที่ประเทศไทยก็อาจจะต้องมีเครื่องรับอยู่ที่ภูตะลึงคาเฟ่ก่อนผมก็จ่ายค่ากาแฟด้วยเรื่องของเหรียญของผมในกระเป๋าอนาคตผมอาจจะใช้ULTRONของผมทำการ swap ไปที่บัตรเครดิตและเดบิตโดยผ่านระบบ D application ผมก็สามารถจะใช้ในห้างสรรพสินค้าโรงแรมร้านอาหารแล้วก็ทุกๆส่วนเลยที่ใช้บัตรเครดิตตอนนี้ก็ควบคุมได้เกือบทั้งหมดแล้วเนาะ ครับส่วนที่ดูไบจะได้คือเรื่องของ transaction เนี่ยจะสูงมากเลยทีเดียว transaction ครับก็คือค่าธรรมเนียมครับตอนนี้เราจะเห็นว่าค่าธรรมเนียมเนี่ยจะสูงตอนนี้8เดือนขึ้นไปเกือบหลัก5ล้านแล้วทีเดียวถ้าเรา5บาท10บาทคูณเข้าไปนะก็จะได้เกือบ50ล้านแล้วแต่ถ้าเกิด DApp เสร็จแล้วครับธุรกรรมวันหนึ่งอยู่ที่100ล้าน transaction 100ล้านธุรกรรมถ้าเอา100ล้านธุรกรรมต่อวันคูณด้วย5บาทเข้าไปวันนี้ดูไบก็จะมีรายได้อยู่ที่ 5,000 กว่าล้านเลยทีเดียว500กว่าล้านเลยทีเดียวต่อวันนะถ้าคูณเดือนคูณปีเข้าไปนี่คือเศรษฐีของจริงเลยคราวนี้แต่ว่าครับ transaction นี้จะเป็นประโยชน์กับเราด้วยครับเพราะเราจะใช้ transaction 1 transaction ที่เกิดขึ้นเหรียญของเราจะหายออกจากระบบเพราะเราเกิดการ burn เหรียญทิ้งครับ 40% ของ1 transaction 60% เป็นค่าบริหารอีก 40% เป็นเรื่องของการ burn เหรียญเหรียญของเราก็จะเหลือน้อยลงไปเรื่อยๆทำให้ราคาของเหรียญULTRONจะขยับขึ้นครับเมื่อเหรียญมีน้อยเหมือนกับบิตคอยน์ตอนนี้มีอยู่21ล้านเหรียญทำให้บิตคอยน์สูงถึงเกือบ1ล้านบาทเข้าไปแล้วถ้าเหรียญของเราน้อยลง เรื่อยๆแล้วมีคนเข้ามาถือมากความต้องการของเหรียญจะสูงทำให้มูลค่าของเหรียญก็จะสูงตามขึ้นไปด้วยครับฉะนั้นเหรียญที่อยู่ในกระดาน1 ถึง 100ที่ท่านเห็นราคาอยู่หลักแสนหลักล้านนั้นเนี่ย ครับอนาคตULTRONของเรา ก็จะเป็นเช่นนั้นเหมือนกัน แต่อยู่ว่าที่ท่านจะมองเห็นหรือเปล่าเนาะแต่สำหรับตัวผมมองเห็นผมเก็บอยู่ทุกวันเลยครับ ตอนนี้roadmapของเราก็มีการโตอย่างต่อเนื่องครับปีนี้ของเราพัฒนาให้เสร็จภายใน100ภายในปีนี้อยู่ที่100 DApp ครับ Decentralized อยู่ที่ Exchange Decentralized 15 Exchange CEX คือ C Centralized Exchange ก็ประมาณ 10 จำนวน User อยู่ที่ 5 ล้าน User ครับ ตัวสุดท้ายราคาเหรียญของเราในปีนี้ประมาณการอยู่ที่ 10 ดอลลาร์ก็คือ 350 บาทนั่นเองนะครับผม โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงโอกาสทองรอบใหม่ครับโชคดีมากเลยที่เรามาได้เจอกันเพราะเราอยู่ในจุดเขียวก็คือ We are here We are here ก็คือขาขึ้นรอบใหม่ของคริปโตเคอเรนซีจุดเปลี่ยนหลักๆที่ผมมองเกมนี้ก็คือธนาคารมีการล้มละลายทำให้คนเนี่ยไม่รู้จะเอาเงินไปไว้ไหนไปลงทุนอะไรดีภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ครับก็เอาเงินมาซื้อคริปโตเคอเรนซีซึ่งเป็นบล็อกเชน layer 1ทำให้เกิดจุดเปลี่ยนในรอบนี้เลยทีเดียวผมก็คิดว่า ผมก็เก็บเหรียญให้มากที่สุดเพราะว่าถือเป็นโอกาสทองของขาขึ้นแล้ว We are here จุดเขียวเริ่มต้นของ Bitcoin ยกตัวอย่างอย่าง Bitcoin ตอนนั้นอยู่ที่ราคา 600,000 ใช้เวลาแค่ 2 เดือนขึ้นมาเกือบเหรียญละล้านเท่ากับผู้ขึ้นมา1 Bitcoin ขึ้นไปถึง 400,000 บาทใช้เวลาแค่ 2 เดือนแต่สูงสุดตอนนี้เราทางนักเศรษฐศาสตร์ประมาณการว่า 250,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 8 ล้านบาทครับแต่วันนี้ถ้าพูดถึงความเป็นจริงผมจะควักเงินล้านมาซื้อ Bitcoin ได้แค่ 1 เหรียญผมจะควักเงินมาซื้อ Ethereum 60,000 บาทได้แค่1 Ethereum แต่วันนี้ครับผมโชคดีครับต้องขอขอบคุณพี่พลคนขอนแก่นที่ได้ULTRONมาผมควักเงินครับเท่ากับ Ethereum 60,000 บาทผมได้ULTRONเกือบ 20,000 เลยทีเดียว 20,000 ULTRONเลยทีเดียวถ้า 20,000 ULTRONนะขยับไปเหรียญละ100 บาทผมก็จะมีทรัพย์สินนะครับเพิ่มถึง 2 ล้านเลยทีเดียวแต่ถ้าเหรียญละพันผมก็จะมีทรัพย์สินถึง 20 ล้านเลยทีเดียวอันนี้คือ โอกาสทองที่ผมมองเห็นผมได้ซื้อและถือULTRONอย่างเข้ามาอย่างต่อเนื่องแต่ผมขอแนะนำว่าต้องเงินเย็นๆเท่านั้นนะครับเป็นเงินญี่ปุ่นนะครับเข้ามานะโอเคครับวันนี้ก็พบกันที่ความสำเร็จผมขอรายงานข่าวเพียงเช้านี้นะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยครับขอขอบคุณพี่พลคนขอนแก่นนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ